อืมตัวใหญ่อะ
จีน้อย ไปต้องไปนั่งหลบ ปวดขา
กระต่ายใช่ไหมคะ เออเออ ตอนนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที โมจิยังไม่นอนเลย พยอง เออ อ๋ออ่างเนืองนองเอออ่างเนืองนอง อ๋ออ่างเนืองนองเรืออ่าง เอา ไป ไปกับพี่หมี
เดี๋ยวน้องคนยิ้มอะ